สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่ก็ ว่าจะมาดักตะข่ายครับวันนี้ดักตะข่าย เมื่อกี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงสิบโมงสิบโมงแล้วครับ สิบโมงแล้ว ว่าจะดักแล้วก็ ตอนเย็นจะ มายามดูครับ ขายก็ขาย สามเซนห้า ขายสามเซนห้ากับแปดเซนครับ แล้วก็สามเซนด้วย พื้นหนึ่ง ว่าจะดัก หมายนี้กับหมายเก่าเนี่ยครับ จะเอาปลาตะเพียน มันไหมไปติดตามครับเดี๋ยวตอนดักก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องไว้ ให้ ไม่มีคนถือกล้องแล้วก็ว่าจะวางกล้องก็ กลัวคนเขามา <laughs> นี่ครับไป เดี๋ยวจะ ดักเลยครับ อีกันร้อน ฝนก็ตกด้วยเนี่ย นี่ขายสามเซนห้า ขายสามเซนห้าผืนหนึ่ง อันนี้ก็ขายแปดเซนครับ แปดเซนอันนี้สามเซนห้า สามเซนอยู่นู่น ฝนตกด้วยนี่มืดครึ้มเลยเนี่ยตั้งแต่เช้า ตกทั้งคืนครับฝน ฝนตกทั้งคืนเลย มีคนเขาทำอะไรนะ ขดักหนูตอนกลางวันนะ ขดักหนูตอนกลางวัน ขดักไว้ไงเนาะ ขดักไว้กลางวันก็ติดเหมือนกันนะดักหนูตอนกลางวัน ไปเดี๋ยวขออนุญาต ดักตะข่ายครับฝนตกแล้วนี่ เนี่ยฝนลงเม็ดเนี่ย เงียบยับเงียบยับเนี่ย โทรศัพท์เปียก ดักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ดักเสร็จแล้ว เนี่ยดักไปทางนี้ครับ เนี่ย ทางนี้ไปนี้ โค้งไปนู่น นี่มานี่ครับมาจุดนี้ มีคนเขา ตกปลาด้วยครับ สองคน ตกปลาตะเพียน นี่ก็ดัก สามเซนห้า สามเซนฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็สามเซน สามเซนกับ แปดเซนครับ งมหอยมาด้วยครับ หอยมาด้วย เนี่ย หอยขม นี่เยอะเลยครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่เยอะเลย ฝนตก ดีเอาถุงใส่โทรศัพท์มา นี่ครับ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ เอาใน ที่มันเกาะตามไม้แล้วก็เอางมเอา จับเอาครับ ใหญ่ๆเลยครับ หอยขมหอยจูบ นี่ครับ แม่เขาชอบกินครับ ไปติดตามครับเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมายาม ครั้งหนึ่งครับมายามเอาปลาครับ ไปติดตามครับ มืดครึ้มเลยฝนตกทั้งวันเลยครับเนี่ย ครับ อันนี้ยามรอบแรกครับ ในช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย อันนี้ก็บ่ายบ่ายโมงแล้วครับ มอน เออบ่ายโมงสี่สิบ สี่แล้วครับ นะครับ ได้งูตัวหนึ่ง งูกินปลา งูกินกบงูกินเขียด เนี่ยปลาตะเพียนไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ย ว่าจะรอยาม ตอนเย็นๆก็ กลัวมันน็อกตายครับกลัวมันตายก็เลย มายามตอนช่วงบ่าย นะครับ ช่วงบ่ายโมง สี่สิบ เดี๋ยวจะตอนเย็นก็จะมายามอีกรอบหนึ่งครับ ตอนไปรับหลานที่โรงเรียนมากลับมานะครับ พอได้ ได้เยอะอยู่ครับ นะครับ ติดตามครับเดี๋ยว จะมายามอีกครับตอนเย็นๆครับ ไม่รู้จะฝนหรือเปล่าครับ พยายามตะข่ายตอนเย็น ได้ประมาณนี้แหละครับ ตอนไปยามก็ฝนตก <coughs> ฝนตก
ตอนไหนล่ะ
ตอนไปยามเย็น ไม่ค่อยจะติดครับ พอจะปิ้งให้ย่างอยู่ เอาหอยมาด้วย นะครับ ปลาหมอ
อะไรอ่ะป้าป้า
ปลาปลาปลาหมอเนี่ย
ป้าหมี ป้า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 
นี่ครับ หนึ่งสองสาม สี่ แปดเก้าตัวครับหนึ่งสองสามสี่เก้าตัว สิบตัวนี้ <laughs> มันติดได้ยังไงเนี่ยตะข่าย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ มาครับ นี่ก็ ตัวที่ช่วงบ่ายโมงครับเนี่ย ตากให้มันแห้งก่อน ค่อยเอาไปย่างนะครับ งูหัวก็เอาไว้ทอด ไข่ก็ห่อไว้แล้วนะครับ ห่อใบตองไว้ ประมาณนี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าครับ คลิปตอนไปเก็บกู้ตะข่ายตอนเช้าครับ สวัสดีครับนี่หอย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เป็นไร
นี่ครับ ย่างงู งูกินปลา เรียกงูกินปลานะอันนี้ก็ไข่ปลา หมกไข่ปลา นี่ก็หมก หมกไข่งูครับเนี่ย อันนี้ก็หมกไข่งู ตอนห่อก็ไม่ได้ห่อให้ดูครับ อันนี้ก็หมกไข่ปลา นี่ปลาหมออันนี้ก็งู นี่ครับ น่ากินไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย งู มีทั้งไข่ปลาไข่งู ครับ กับข้าวตอนเย็น เนี่ยไข่งูเต็มนี่เลย ตัวใหญ่มาก ติดตะข่ายเนี่ย แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แซ่บๆไข่งูมันจะเป็นตัวแล้วนี่
อืมนี่ไง
มันเริ่มแก่แล้วเนี่ย เนี่ย แต่มันติดตะข่ายก่อน กินได้เหมือนกันนะ ต้องจับ นี่
ลุงลุง
ครับลุงกินข้าวก่อน
ลุงลุง
ได้ยิน ได้ยินเสียงเพลงด้วยเนาะ
ลุงลุง
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ลุงลุงชอบไม่
แค่นี้แหละครับ เอฟ ซีทุกคน
ลูกเหนียว
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ไปเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กินข้าวกับ งูไข่งู
เอาไป
อาหารบ้านนาครับแซ่บแบบบ้านๆครับสวัสดีครับ